สวัสดีค่ะพี่กันนะคะคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองค่ะมาไลฟ์ประจำวันจันทร์นะคะเที่ยงครึ่งค่ะมาเจอกับพี่กันนะคะพร้อมหัวข้อนะคะในการดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอดนะคะหลังคลอดค่ะลูกและก็เรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะพี่กันจะมีความรู้ดีๆนะคะแล้วก็มาตอบคำถามให้คำปรึกษานะคะทางไลฟ์สดนะคะเป็นประจำค่ะก็มีหัวข้อที่ค่อนข้างฮิตเนาะ ค่อนข้างฮิตเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเรื่องของ ข่าวผู้หญิงที่กินยาคุมกำเนิดและฉีดวัคซีนโควิดนะคะเสียชีวิตนะคะอันนี้ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะคะกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากขอบคุณนะคะเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะที่มาแบ่งปันข้อมูลมาแชร์ข้อมูลนะคะ ให้เกิดขึ้นในโลกโซเชียลทำให้เราเริ่มตระหนักหรือว่าเริ่มแบบเฮ้ยเกิดความเอ๊ะในใจว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกันไหมนะคะเรื่องของการกินยาคุมกำเนิดกับการฉีดวัคซีนโควิดนะคะโดยในวันนี้นะคะพี่กันนะคะก็ ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์โอรลิกนะคะกับอาจารย์โอรวินนะคะที่ มีการไลฟ์ให้ความรู้ในหัวข้อนะคะเรื่องของการฉีดยาคุมกำเนิดกับวัคซีนโควิดนะคะ ที่วันที่ 29 นะคะแล้วก็วันที่ 30 ที่ผ่านมาเนาะว่าอาจารย์ได้พูดว่า มีคำแนะนำยังไงนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่วัคซีนโควิดเนี่ยเป็นวัคซีนตัวที่เพิ่งผลิตในสถานการณ์เร่งด่วนนะคะการศึกษาวิจัยอะไรก็ค่อนข้างน้อยอาจารย์ก็ได้ไปหาข้อมูลนะคะแล้วก็พยายามมาสรุปประเด็นนะคะให้กับ มาเผยแพร่นะคะแล้วก็พี่กันก็เป็นหนึ่งในผู้ไปฟังในนั้นแล้วก็จับประเด็นนะคะแล้วก็สรุปประเด็นมาบอกกับทางลูกเพจนะคะโดยอาจารย์เน้นย้ำค่ะว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะคะแต่ว่าข้อมูลจาก อย่างเป็นทางการนะคะจากราชวิทยาลัยสูติจะมีการออกมาที่หลังอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้พี่กันก็เลยเอามาเผยแพร่นะคะให้กับคุณแม่นะคะเพราะว่ามีคนถามพี่กันมาเหมือนกันนะคะเรื่องของวัคซีนโควิดนะคะกินยาคุมกับวัคซีนโควิดมีคุณแม่ inbox มาถามแหละนะคะคือข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยพี่กันก็ตอบไปว่า ไม่มีผลไม่ได้เป็นข้อห้ามเนาะก็ เขาให้ฉีดได้เลยนะคะแล้วก็มีหลายท่านที่กินยาคุมแล้วก็ไปฉีด วัคซีนป้องกันโควิดได้แล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะแต่เผอิญมีข่าวออกมานะคะหลังจากที่ พี่กันตอบคำถามคนไข้ไปก็มีข่าวออกมาว่าเฮ้ยมีเคสที่กินยาคุมแล้วฉีดวัคซีนโควิดแล้วมีปัญหาเรื่องของลิ่มเลือดนะคะ เสียชีวิตนะคะพี่กันก็โชคดีมากเลยที่อาจารย์มาไลฟ์พี่กันก็ได้ไปฟังความรู้นี้แล้วก็ได้นำมาแบ่งปันให้กับแม่ๆนะคะ เรารู้ข้อมูลไว้ก่อนนะคะช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะยังรอวัคซีนอยู่ใช่ไหมคะแต่เรารู้ข้อมูลไว้ก่อนเพื่อเป็นการเตรียมตัวนะคะเผลอๆหลายท่านอาจจะลงชื่อไว้แล้วนะคะเราจะได้รู้ว่าเราจะตัดสินใจยังไงดีนะคะว่าจะฉีดดีไหมนะคะ หรือว่าเราจะงดยาคุมกำเนิดดีไหมนะคะเดี๋ยวเราฟัง ที่พี่กันสรุปประเด็นมาจากอาจารย์นะคะเสี่ยงนะคะต่อการคือเคสที่เราได้ยินข่าวก่อนเคสที่เราได้ยินข่าวนะคะคือก็มีความสงสัยนะคะเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอดนะคะทำให้เสียชีวิตได้นะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยกินยาคุมกำเนิดเนาะทีนี้ ก็เลยมีประเด็นนะคะที่เราอาจจะสงสัยเรื่องของความเสี่ยงนะคะต่อการเกิดลิ่มเลือดของยาคุมกำเนิดแบบมีเอสโตรเจนนะคะ นะคะ ทางอาจารย์บอกว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าคนทั่วไปนะคะที่ไม่ได้ใช้ยาคุมกำเนิดเลยก็มีโอกาสเป็นลิ่มเลือดอุดตันนะคะซึ่งนะคะถ้าคนทั่วไปก็สามารถเกิดได้โดยนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตันนะคะก็ได้แก่หญิงตั้งครรภ์นะคะแม่หลังคลอดนะคะแล้วก็รวมถึงคุณแม่ที่กินยาคุมกำเนิดก็เพิ่มโอกาสในการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้นะคะโดยเลือดอุดตันลิ่มเลือดเนี่ยจะไปอุดตันที่เส้นเลือดดำหรือปอดก็ได้นะคะบางครั้งก็เกิดที่ขาเนาะแล้วก็ลอยมาที่ปอดจริงๆแล้วภาวะแทรกซ้อนลิ่มเลือดอุดตันในคนไข้ที่กินยาคุมกำเนิดนะคะแบบฮอร์โมนรวมเนี่ยหรือที่มีเอสโตรเจนเนี่ยค่ะ พี่ก็จะทราบมาตลอดแหละว่ามันมีความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันเนาะ โดยนะคะความเสี่ยงในการเกิดเนี่ยจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ถ้าในต่างประเทศเนาะ เขาบอกว่า 6-15 รายต่อหมื่นนะคะอันนี้สถิติจากอังกฤษส่วนของไทยความเสี่ยงจะน้อยกว่า 5 เท่าหรือก็ประมาณ1รายต่อ 10,000 1รายต่อ 10,000 รายนะคะความเสี่ยงจากการคุมกำเนิดต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเนาะ โดยนะคะจริงๆแล้วการคุมกำเนิดนะคะจริงๆคุณแม่อาจจะทราบแล้วว่าพี่แกนบอกแล้วว่าเกิดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะคะทีนี้เพิ่มเติมความรู้ให้นิดนึงอันนี้พี่แกนขอเพิ่มเติมนะคะคือการกินยาคุมกำเนิดเนี่ยที่มีเอสโตรเจนนะคะนอกจากเสี่ยงภาวะลิ่มเลือดแล้วยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะคะ แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงอื่นๆด้วยนะคะตามมา ทีนี้ค่ะคุณแม่ที่กินยาคุมกำเนิดที่บางรายนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยได้มากกว่านะคะ อีกในบางรายก็จะเกิดได้มากกว่าเนื่องจากว่ามีปัจจัยสนับสนุนนะคะซึ่งอาจารย์อรวินก็บอกว่าปัจจัยเช่นคุณแม่ที่ อ้วนสูบบุหรี่ความดันสูงเบาหวานหรือมีปัญหาเรื่องของภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบอันนี้ก็จะทำให้ถ้ากินยาคุมกำเนิดแล้วก็อาจจะมี ยาคุมกำเนิดที่มีเอสโตรเจนนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันได้ โดยนะคะแล้วตกลงวัคซีนทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันจริงไหมนะคะประเด็นวัคซีนโควิดกับภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งของไทยนะคะเราจะขอพูดถึง2ตัวนะคะคือตัว sinovac และก็แอสตร้าเซเนกานะคะ เขาบอกว่าข้อมูลนะคะจาก ซิโนฟาร์มใกล้จะมาแต่ยังมาไม่ถึงนะคะจากข้อมูลแอสตร้าเซเนกามีข้อมูลว่าอาจมีความเสี่ยงเกิดลิ่มเลือดอุดตันในบางรายนะคะ แต่ของ sinovac เนี่ยไม่มีข้อมูลนะคะ อาจารย์วริศบอกว่าในกลุ่มที่เป็นวัคซีนเชื้อตายนะคะคือตัว sinovac นั้นเป็นวัคซีนเชื้อตายนะคะ ในหญิงท้องที่มีความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดอุดตันสูงกว่าก็มีการฉีดวัคซีนเชื้อตายไปแล้วนะคะก็คืออย่างเช่นบาดทะยักเนาะที่มีการไลฟ์ไปวันก่อนเนาะ ซึ่งนะคะตัว sinovac ก็เป็นวัคซีนเชื้อตายนะคะหญิงตั้งครรภ์มีความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดนะคะ มากกว่าหญิงที่กินยาคุมกำเนิดฮอร์โมนรวมนะคะ ก็เคยยังมีประวัติว่าหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดเนี่ยก็ยังได้รับวัคซีนที่มีเชื้อตายไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะที่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ทีนี้การใช้ยาคุมและวัคซีนโควิดร่วมกันจะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดเสี่ยงต่อลิ่มเลือดอุดตันหรือเปล่านะคะอาจารย์ทั้งสองท่านตอบว่ายังไม่มีข้อมูลนะคะต้องรอศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนื่องจากยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะคะทีนี้สิ่งที่ต้องทำคืออาจจะต้องชั่งผลที่ได้ผลได้ผลเสียนะคะจากการฉีดวัคซีนโควิดกับการติดโควิด โดยนะคะ อาจารย์ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณแม่ไปตัดสินใจกันนะคะการกินยาคุมกำเนิดนะคะจะกระตุ้นลิ่มเลือดจริงไหมให้ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะการกินยาคุมกำเนิดนะคะ กับการเกิดลิ่มเลือดการเกิดลิ่มเลือดจากการฉีดกินยาคุมกำเนิดและการเกิดลิ่มเลือดจากการฉีดวัคซีนอาจารย์บอกว่ากลไกการเกิดเนี่ยเป็นคนละชนิดกัน และหากติดเชื้อโควิดจะมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตัน 2% นะคะหรือว่า2คนใน100คน โอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันจากแอสตร้าเซเนกาคือ4ในล้านคน4คนในล้านคน และโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันจากยาคุมกำเนิดนะคะในประเทศไทยก็คือ1คน1รายต่อ 10,000 รายค่ะ อันนี้คือข้อมูลให้คุณแม่ไปชั่งกันดูว่าตกลงแล้วนะคะการกินยาการฉีดวัคซีนโควิดนะคะกับการเกิดลิ่มเลือดอุดตันนะคะในคุณแม่ที่กินยาคุมกำเนิดนะคะความเสี่ยงในโอกาสเกิดเนี่ยมันยังไงและผลได้ผลเสียคืออะไรนะคะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าลิ่มเลือดอุดตัน 2% อาจจะเกิดขึ้นในคนไข้ที่ติดโควิด2ใน100นั่นเองค่ะ ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าแล้วอย่างนี้นะคะคนที่ใช้ยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะควรหยุดใช้ยาไปก่อนหรือเปล่านะคะและถ้าควรหยุดก็คือหยุดกี่วันนะคะทางอาจารย์อรวินกับอาจารย์อรดิตเนี่ย สองท่านเนี่ยก็คือ ก็มีความคิดเห็นเนี่ยอาจจะต่างกันนะคะแล้วก็มีอาจารย์ธีรวัฒน์เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะที่ออกมาบอกว่า14วันนะคะอันนี้คือข้อมูลต้องบอกเลยทั้งอาจารย์ทั้งสามท่านอาจารย์บอกว่าข้อมูลก็ไม่ได้มี evidence อะไรมาแบบฟันธงให้นะคะว่าจะหยุดกี่วันนะทีนี้ทางอาจารย์อรดิตก็อ้างอิงไม่ได้อ้างอิงอาจารย์ก็พูดถึงว่าอาจารย์ไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็จะมี ที่ สองที่นะต่างประเทศนะคะที่ อาจารย์ของอาจารย์บอกว่าที่ไต้หวันเนาะฝั่งไต้หวันบอกว่าให้หยุดยาคุมก่อน28วันนะคะ ก่อนฉีดวัคซีนแต่ที่อังกฤษไม่ได้แนะนำว่าให้หยุด นะคะ แต่ทีนี้นะคะอาจารย์อรวินบอกว่าก็ถ้าคุณแม่กังวลนะคะแล้วก็ถ้ากินยาคุมฮอร์โมนรวมที่มีเอสโตรเจนนะคะ อาจารย์บอกว่า ถ้าจะงด กินแล้วมันไม่ได้เกิดผลร้ายแรงนะคะแล้วก็งดแล้วเราก็คุมกำเนิดวิธีการอื่นได้นึกออกไหมมันมีทางเลือกก็คือการใส่ถุงยางอนามัยนะคะ อาจารย์บอกว่าเราก็อาจจะงดไปสัก 3-4 วันนะคะเพื่อแล้วไปฉีดวัคซีนก็ได้ถ้าแม่กังวลนั่นเองค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าเราต้องคุมกำเนิดวิธีอื่นไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตั้งครรภ์ได้นะคะ ให้เราชั่งใจดูว่าเราจะหยุดกี่วันก็คืออาจารย์อรวินบอกว่า 3-4 วันก็ได้อาจารย์อรวินบอกว่ามีตัวอย่างที่อังกฤษเนี่ยไม่ได้งดแต่ไต้หวันนะงด28วันนะคะคุณแม่ก็ลองไปตัดสินใจดูว่าคุณแม่ถ้ากังวลมากแม่จะงดถ้างดได้เดือนนึง แล้วไม่ได้กลัวลำบากเรื่องของการใช้การคุมกำเนิดด้วยการถุงยางอนามัย อันนี้ก็เพื่อความสบายใจแม่ก็จะงดก็ได้นะคะหรือว่าถ้ามันไม่ทันแล้วลงไปแล้วจะฉีด 3-4 วันนี้แม่ก็งด 3-4 วันไปนะคะแล้วอาจารย์ยังบอกว่า อาจารย์ยังพูดถึงเรื่องของภาวะลิ่มเลือดอุดตันบางทีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความหนืดของเลือดอาจารย์ก็บอกว่าถ้าจะไปฉีดวัคซีนแล้วไม่อยากให้เลือดมีความหนืดตัวเยอะก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะดื่มน้ำมากๆนะคะก็จะได้ช่วยลดความเสี่ยงนะคะเรื่องของการหนืดของเลือดแล้วก็พยายามออกกำลังกายหรือขยับตัวนะคะก็จะช่วยความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดได้นะคะทีนี้ มันจะมีการกินยาคุมกำเนิดนะคะ ในการ บางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับการคุมกำเนิดอย่างเช่นรักษาสิวอันนี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการรักษาสิวแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือ การกินยาคุมกำเนิดรักษาสิวอ่ะเขาจะให้กินตัวที่มีเอสโตรเจนเนาะอันนี้อย่างรักษาสิวโดยส่วนตัวพี่กันนะคะพี่กันรู้สึกว่าเฮ้ยหยุดไปก่อนเถอะถ้าเราจะไปฉีดยาคุมยาฉีดวัคซีนโควิดฉันกินยารักษาสิวอยู่ยาคุมกำเนิดเพื่อรักษาสิวอยู่อันนี้เราไม่ได้แทบจะไม่มีผลอะไรเนาะเป็นสิวเราไม่เป็นไรอ่ะเราก็หยุดไปเถอะเนาะโดยส่วนตัวพี่กันนะคะอันนี้เนาะทีนี้อาจารย์จะพูดถึงกรณีที่กินยาคุมกำเนิด เพื่อรักษาซีสต์ในมดลูกนะคะอาจารย์ก็บอกว่าถ้ามันขนาดไม่ใหญ่ถ้าหยุดเดือนนึงมันก็จะไม่มีผลต่อขนาดนะคะที่อาจารย์ศึกษามาแต่ว่าเอาจริงๆพี่กันก็แนะนำว่าเอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดใครกินยาคุมกำเนิดเพื่อรักษาซีสต์นะคะหรือว่า ใช้รักษากลุ่มอาการวัยทองอะไรอย่างเงี้ยพี่แกแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอที่รักษาดีกว่าว่าจะหยุดได้ไหมเราจะได้มั่นใจว่ามันจะไม่มีผลอะไรต่อโรคของเรานะคะ ทีนี้ยาคุมกำเนิดการคุมกำเนิดวิธีอื่นล่ะคะพี่การเพราะที่พี่การพูดมาเนี่ยคือยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมหรือว่าที่มีเอสโตรเจนนะคะซึ่งอาจารย์ก็อ้างอิงว่าอาจารย์บอกว่าก็คือเป็นที่มีเอสโตรเจนนะคะ แต่ถ้าเป็นยาคุมกำเนิดแบบไม่มีฮอร์โมนหรือว่าเป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะคะก็บอกว่าไม่มีผลนะคะต่อการให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันก็ไม่จำเป็นจะต้องงดยานะคะแต่ถ้าไม่สบายใจก็อย่างที่บอกก็จะงดไปก็ได้นะคะทั้งยาฉีดนะคะไม่มีผลนะคะยาฉีดแบบ3เดือนเนาะแม่ให้นมเนาะที่กินตัวยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยวเนาะที่พี่กันไลฟ์บ่อยๆก็คือซีราเซตเอ็กลูตอนเนาะที่พูดถึงอันนี้นะคือเป็นฮอร์โมนเดี่ยวอันนี้ก็คือกินต่อไปปกติเลยนะคะ การใส่ห่วงคุมกำเนิดที่แบบทั้งแบบมีฮอร์โมนและไม่มีฮอร์โมนอาจารย์บอกว่าการ ไม่มีฮอร์โมนไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่มีฮอร์โมนก็ออกฤทธิ์แค่ที่ในมดลูกนะคะก็ไม่ได้ส่งผลที่จะเกิดทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน นะ อันนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะที่สรุปฟังมาจากอาจารย์ที่อาจารย์อรลิกับอาจารย์อรวินไลฟ์สดกันนะคะที่จะสรุปมาเกี่ยวกับเฉพาะของเราเนาะของกลุ่มแม่แม่ที่คุมกำเนิดนะคะ
หลังจากพี่กัลไลฟ์เสร็จนะคะ ทางราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็ออกคำแนะนำออกมาค่ะ คำแนะนำนะคะ ก็บอกว่าคุณแม่ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนทุกชนิดสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ได้โดยไม่จำเป็นต้องหยุดการใช้ยาค่ะ แต่หากมีความกังวลใจและต้องการหยุดใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมน ควรใช้วิธีการคุมกำเนิดอื่นๆมาทดแทนเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะ
พี่กัลต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ